หลังต่างหลังจากรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะ สำหรับผมนะครับปิดประตูพอกันที เพื่อนพี่น้องคบหากันรักกันทางส่วนตัว จะให้มานั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งแช่งชักหักกระดูกกันผมทำไม่เป็นแล้วครับมันไม่ใช่แบบผม แต่ถ้าหากว่ายังเดินกันอยู่บนวิถีทางทางการเมืองเนี่ยขอร่วมมือร่วมใจ เฉพาะกับคนที่ยึดถือแนวทางประชาธิปไตยชัดเจนเท่านั้น ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้ ตรงไปตรงมาครับ ส่วนว่าพรรคการเมืองนะฮะ ประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่นๆเขาจะเอายังไงในเรื่องของเขา แต่ว่าพรรคเพื่อไทยนี่ผมเห็นด้วยครับ ชื่นชมเลย ที่ออกมาแสดงความชัดเจนโดยแถลงการของหัวหน้าพรรค เพราะว่าจะประกาศเป็นมติพรรคมันประกาศไม่ได้เขาไม่ให้ประชุมครับ แต่ว่าหัวหน้าพรรคออกแถลงการเนี่ย ก็ชัดเหมือนกันว่า เอาใครจะไปก็เป็นสิทธิ์นะครับคือเมื่อเธอจะไปจะให้ฉันทำยังไง แต่ว่าไปแล้วเนี่ย ก็ต้องสละซึ่งสมาชิกภาพ ต้องลาออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยไปด้วย อันนี้ก็จบข่าว สิ้นสงสัย ไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืด